ทุกคนตอนนี้ผมมีเรื่องอยากจะบอกว่าตอนนี้ที่ช่อง What to do ของเราครับมีเหรียญสำหรับร่วมกิจกรรมสำหรับสมาชิกทุกคนแล้วนะครับวิธีการสร้างนั้นมันง่ายมากเลยครับส่วนใครก็ตามที่อยากจะมีเหรียญเป็นของตัวเองไปดูกันเลยครับ
Do you want to know?
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเหรียญโทเค็นที่อยู่ใน chain ของ บี เอส ซี เป็นของตัวเองครับผม โดยจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง ส่วนครับ หนึ่ง คือจะเปรียบเทียบช่องทางการสร้างเหรียญในตัว chain ของ บี เอส ซี สอง สอนวิธีการสร้างเหรียญ และเหมือนเคยครับ คลิปนี้ก็มีสารบัญใต้คลิปด้วยครับ หนึ่ง เปรียบเทียบช่องทางการสร้างเหรียญใน chain ของ บี เอส ซี โดยช่องทางการสร้างเหรียญนะครับอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ผมขอยกตัวอย่างออกมาเป็น สอง ช่องทางนะครับ ก็คือบนเว็บ DODO กับเว็บ Cointool ครับ โดยความแตกต่างระหว่าง สอง เว็บนี้มีทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องราคาในการสร้างครับ เพราะว่าหลังจากที่เรากดสร้างไปครับ เราต้องเสียค่าธรรมเนียมในการสร้างเหรียญด้วย จากที่ผมตรวจสอบล่าสุดนะครับ ถ้ามาใช้ตัวเว็บ DODO ครับจะถูกกว่า เพราะว่าเสียค่าธรรมเนียมในการสร้างเพียง สิบหก บาท ส่วนเว็บ Cointool เนี่ยจะเสียที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ ผมลองอ้างอิงราคาเหรียญ บี เอ็น บี จากตัวเว็บ Bitkub ล่าสุดครับ จากข้อมูลที่เขียนอ้างอิงในภาพนี้ครับ ส่วนที่แตกต่างเรื่องที่ สอง ก็คือเรื่อง config ครับ config ในที่นี้หมายถึงการตั้งค่าคุณสมบัติพิเศษให้กับเหรียญที่เราสร้างครับ เว็บ DODO ครับจะทำไม่ได้ ส่วนตัวเว็บ Cointool เองจะทำได้ครับผม ผมจะลองยกตัวอย่างตัว config หรือว่าการกำหนดคุณสมบัติพิเศษให้กับเหรียญที่เราสร้าง แบบพื้นฐานนะครับ ไม่ลงรายละเอียดลึกมาก ที่แสดงอยู่ตอนนี้จะเป็นหน้าต่างตอนสร้างเหรียญบนตัว Cointool นะครับ สังเกตตรงส่วนนี้ครับ เราสามารถกำหนดคุณสมบัติพิเศษให้กับเหรียญที่เราสร้างได้ เช่น สามารถเผาเหรียญได้เพื่อลด supply ครับ เมื่อเหรียญมีจำนวนน้อยลง แต่ความต้องการมีมากขึ้น ก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาเหรียญของเราสูงขึ้นตามมาครับ สามารถทำการสร้างเหรียญเพิ่มได้ก็คือการเพิ่มจำนวนเหรียญนั่นแหละครับ สุดท้ายสามารถกำหนดให้ทุกการทำธุรกรรมของเหรียญที่เราสร้างครับ เราจะเก็บค่าธรรมเนียมนั้นกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อมอบให้กับคนที่ถือเหรียญอยู่ ถ้าใครรู้จักเหรียญตัว SafeMoon ก็หลักการเหมือนกันเลย ก็ในส่วนของหัวข้อการเปรียบเทียบช่องทางการสร้างเหรียญในตัว chain ของ บี เอส ซี เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ผมจะแปะลิงก์เว็บสร้างเหรียญไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทั้งที่ผมนำเสนอในคลิปแล้วก็ไม่ได้นำเสนอด้วย โดยให้ทุกท่านไปตัดสินใจเอาเองว่าจะใช้เว็บไหน ต่อไปหัวข้อสุดท้ายแล้วก็จะเป็นในส่วนของการสร้างเหรียญครับ ผมจะยกตัวอย่างสอนเป็นตัวเว็บ DODO ครับ เนื่องจากว่าส่วนตัวเองมีแผนจะทำเหรียญเป็นของช่องตัว What to do เองอยู่แล้ว เพื่อใช้ในกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในช่องให้ร่วมสนุกกัน แล้วก็ไม่ได้ต้องการตั้งคุณสมบัติพิเศษที่เหรียญเพิ่มเติม ก็จะใช้เป็น DODO ครับ เปิดเว็บ DODO ขึ้นมาครับ ก็ดูที่มุมขวามือด้านบนนะครับ คลิกไปที่ Connect to our wallet ครับ โดย Network ที่ใช้เชื่อมต่อเนี่ยต้องเป็น บี เอส ซี นะครับ คลิกไปที่เมนู Developer ครับ เลือก Create a Token ครับ กดไปที่ปุ่ม Create a Token อีกทีหนึ่งครับ ต่อไปก็กำหนดข้อมูลเหรียญที่เราต้องการจะสร้างครับ ตัว Token Name ก็คือตัวชื่อเต็มของเหรียญครับ ส่วนตัว Token Symbol ก็คือตัวชื่อเหรียญที่จะให้แสดงในกระเป๋าหรือว่าในตลาดครับ ยกตัวอย่างตัว Ethereum ก็ได้ครับ Ethereum เนี่ยเป็นชื่อเต็มครับ ก็คือ Token Name ส่วน Token Symbol เนี่ยตัว Ethereum ก็มีชื่อว่า อี ที เอช ครับ Token Supply นี่ก็คือตัวจำนวนเหรียญทั้งหมดที่เราต้องการจะสร้างครับ ส่วน Decimal Places นี่ก็คือตัวตำแหน่งทศนิยมของเหรียญครับ ในที่นี้นี่ก็แล้วแต่เราจะกำหนดเลยครับ ส่วนตัวผมเองจะตั้งเป็นค่าเริ่มต้นที่ สิบแปด ตำแหน่งนะครับ ตัว recipient address นี่ก็คือตัวที่อยู่ของผู้รับ ในที่นี้ลองดูตัว address ดูครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวกระเป๋าผมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัว address ตรงกัน ก็คือหลังจากที่ผมสร้างเสร็จแล้วครับ ตัวเหรียญทั้งหมดครับก็จะถูกส่งเข้าตัวกระเป๋าของผมครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กด create เลยครับ ตอน create ก็จะมีตัวค่าแก๊สหรือค่าธรรมเนียมในการเสียด้วยนะครับ จากที่แจ้งไปตอนแรก ตอนนี้ตัวเหรียญเองก็ถูกสร้างเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถดูข้อมูลได้ที่ตัว บี เอส ซี Scan ด้วยครับ ตอนนี้ตัวเหรียญเองก็เข้ามาในกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ากระเป๋าเรายังไม่รู้จักครับ เราต้อง add token ก่อน วิธี add ก็ง่ายมากเลยครับ คลิกไปที่ตัว MetaMask บนตัวเว็บ DODO ครับ ในช่องตัว token ครับ ก็จะมีจำนวนเหรียญในกระเป๋าตามที่เราสร้างนะครับ ต่อไปเราจะไปทำให้เหรียญที่สร้างครับมีมูลค่ากันที่ PancakeSwap ครับ เริ่มจากเชื่อมตัวกระเป๋า MetaMask กับตัว PancakeSwap ก่อนครับ จากนั้นไปที่เมนู Trade ครับ แล้วก็เลือกตัว Liquidity ครับ กดไปที่ปุ่ม Add Liquidity ครับ โดยเราจะต้องเอาเหรียญที่เราสร้างครับ คู่กับตัวเหรียญ บี เอ็น บี ตอนที่เราค้นหาเหรียญด้วยตัว Token Symbol ของตัวเหรียญที่เราสร้างครับ จะไม่เจอ อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ ให้ย้อนกลับไปที่เว็บ DODO ครับ หน้าที่มีข้อมูลเหรียญที่เราสร้างครับ กด Copy Contract ครับ แล้วก็เอามาค้นหาบนตัว PancakeSwap อะครับ อีกทีหนึ่งก็จะเจอครับ ตอนที่เอามาวางค้นหาครับ รอมาหน่อยนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าวางปั๊บปุ๊บแล้วมันขึ้นมาเลย ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ พอขึ้นมาแล้วเนี่ยผมแนะนำให้กด Add ไว้นะครับ เพราะครั้งต่อไปเวลาค้นหาเนี่ยจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไป Copy Contract หน้า DODO อีกทีครับ ให้สังเกตตรงข้อความตรงนี้ครับ เขาจะเขียนว่าคุณเป็นผู้ให้บริการสภาพคล่องรายแรก อัตราส่วนของโทเค็นที่คุณเพิ่มเนี่ยจะกำหนดราคาของพูลนี้ ซึ่งรวมๆแล้วก็คือเราเป็นคนกำหนดราคาคนแรกครับ แล้วก็กำหนดไว้เลยครับว่าจำนวนเหรียญ บี เอ็น บี กี่เหรียญเท่ากับจำนวนเหรียญของเราเท่าไหร่ครับ จากนั้นก็กด Approve ครับ แล้วก็ตามด้วยกดปุ่ม Supply ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะสรุปตัวค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่สร้างเหรียญทั้งหมดขึ้นมา รวมถึงการเพิ่มมูลค่ามันด้วยครับ ตอนที่เรากดสร้างเหรียญบนตัว DODO อะครับ ก็ใช้ทั้งหมด สิบหก บาท ตอน Approve บนตัว PancakeSwap ก็ สี่ บาทครับ ตอน Create Pool and Supply นี่ประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด บาทครับ อันนี้ประมาณนะ และทั้งหมดนี้ยังไม่รวมเหรียญ บี เอ็น บี ตอนที่เราไปวางคู่กับเหรียญที่เราสร้างนะครับ เพื่อที่เราจะกำหนดราคาเหรียญของเราครับ เพราะว่าแต่ละคนนะครับตั้งราคาเหรียญไม่เหมือนกันหรอกครับ ส่วนวิธีการซื้อขายเหรียญของเรานั้นก็สามารถ swap ได้บนตัว PancakeSwap ได้เลยครับ ผมจะลองทำการซื้อขายเหรียญของตัวเองให้ดูบน PancakeSwap นะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อเหรียญได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมมีแค่ เจ็ด ล้านเหรียญ ตอนนี้มีตัวตำแหน่งทศนิยมเพิ่มขึ้นมา แต่เดี๋ยวเราจะลองไปดูตัว transaction กันต่อครับ พอเรามาตรวจสอบตัว transaction ดูแล้วตัวจำนวนเหรียญที่เราสั่งซื้อกับตัวราคาเนี่ยก็ตรงกันนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นวิธีการตรวจสอบราคาเหรียญของเราครับ โดยสามารถตรวจสอบได้บนตัวเว็บ Poocoin ครับ ส่วนพวกลิงก์เว็บต่างๆที่ผมอธิบายในคลิปเนี่ยผมจะแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องเอาตัวชื่อเหรียญหรือว่าตัว contract ของเหรียญเราครับ มาใส่ในช่องค้นหา ในที่นี้ก็ให้กลับไปที่หน้าสร้างเหรียญของเราที่เว็บ DODO ครับ แล้วก็ Copy ตัว contract เหรียญของเรามาวางเพื่อทำการค้นหาข้อมูลครับ ก็จะมีตัวชื่อเต็มของเหรียญเราแสดงพร้อมกับตัว Token Symbol นะครับ แต่ทำไมไม่มีราคาหรือว่ากราฟของเหรียญของเราเลยครับ ตอนนี้กราฟปัจจุบันครับแสดงข้อมูลเหรียญของเราในรูปแบบของราคา ยู เอส ดี ครับ แต่เราทำการซื้อขายแบบ บี เอ็น บี ไปให้คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบแสดงผลให้เป็น บี เอ็น บี แทนครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นตัวราคาของเหรียญเราที่เป็นในรูปแบบของกราฟแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ลองทำการซื้อขายไปประมาณ ห้า ครั้งครับ เพื่อเห็นความแตกต่างของการแสดงผลของกราฟ ผมจะแนะนำวิธีการดูว่าใครถือเหรียญบ้างเพิ่มเติมนะครับ ให้กดไปที่ ดับเบิลยู ที ดี Holders ครับผม ปัจจุบันเนี่ยผู้ถือเหรียญ What to do เยอะสุดเนี่ยจะคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวผมเองครับ แล้วรู้ได้ยังไงล่ะ ก็ตรง address เนี่ยมันเป็นหมายเลขกระเป๋า MetaMask ของผมเองครับ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยอยู่ในการแลกตัวคู่ แอล พี What to do กับ Binance ที่ PancakeSwap ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการสร้างเหรียญเพิ่มมูลค่าและรวมถึงการตรวจสอบ หลังรับชมไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้รับความรู้เพิ่มเติมเนี่ยนอกจากการสร้างเหรียญเนี่ยคือมันสร้างง่ายใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นก่อนลงทุนเนี่ยควรตรวจสอบพื้นฐานข้อมูลเหรียญก่อน เพราะว่าทุกการลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลโปรเจกต์ของเหรียญที่ลงทุนก่อนว่าเขาสร้างมาเนี่ยมีจุดประสงค์อย่างไร ไม่งั้นเงินที่คุณลงทุนอาจจะสูญหายไปได้เลยครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.